ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูคำศัพท์นะคะคำแรกของเราในวันนี้เดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูนะคะ favorite favorite ที่ชื่นชอบโปรดปราน food food อาหาร sandwich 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 pizza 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 fry chicken fry chicken gà thon salad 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 noodle noodle quế tiểu bánh mì sausage sausage, ไส้กรอก fry i rice, f r i e rice, ข้าวผัด curry, curry, แกงหมดต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มภาษาอังกฤษเราพูดว่า drink, drink เครื่องดื่ม milk milk นม O r a n g e juice orange j u i น e สน้ำสม้ม tea tea ชา f f e e กาแฟต่อไปจะเป็นของหวานภาษาอังกฤษเราพูดว่า dessert dessert ของหวาน d o u u t d ด n u t i c e c r e c m ice cream i c e อ r e a m cake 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 Cook ies, Cookies Cookie s cookie อ่าเราดูคำศัพท์กันไปแล้วคราวนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าว่ารูปภาพต่อไปนี้เป็นคำศัพท์อะไรบ้างลองทายกันเลย คำแรกน่าจะเป็นว่าคำว่าอะไรคะอืมคือจ้าคำนี้คือคำว่าแซนด์วิช very good next one คำต่อไปคืออะไรเอ่ย great คำนี้คือคำว่าพิซซ่า next one what is it tiktok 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 Great this one is f r i e d chicken f r i e d chicken คำต่อไปคือคำว่าอะไรเอย่ย Good job คำนี้คือคำว่า salad salad Okay next one คำว่าอะไรคะ Noodle Okay great Noodle next one is sausage sausage okay great ต่อไปคำต่อไปคือ fried rice fried rice แล้วคำสุดท้าย the last one is curry okay curry curry แกงนั่นเองไปดูกันต่อเลยโอ้ Ooh. คำแรกคืออะไร milk milk คำต่อไป oh great job orange juice orange juice คำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ super easy great tea tea ชานั่นเองต่อมาคำว่าอะไรเอย่ย Coffee. Great. Next one. Donut. Donut. Great. What is it? It is ice cream. Ice cream. Okay. Next one is cake. Cake. And the last one. คุกกี้คุกกี้โอเคเก่งมากเลยค่ะ